นุ่งเสียตังค์ นุ่ง
ไม่ยอมนอนเลยครับ นอนหรือยังครับน้องอามี่ครับ นอนไหมครับ ครับสวัสดีครับ นอนหรือยังครับ ไม่ยอมนอนเลยครับเดินไปเดินมาเนี่ย ยายเวียนหัวแล้วเนี่ยน้องอามี่ไม่ยอมนอนเลยครับ ตีอะไรครับ นอนหรือยังครับ <laughs> ไม่ยอมนอนเลยครับ ตาโพลงเลยครับโอ้โห แม่ ระวังนะครับ ระวังล้มนะครับ น้องอามี่ ครับสวัสดีครับ นอนหรือยังครับ ไม่ตีครับไม่ตีปู่ครับไม่ตีปู่นะครับ เราเป็นเพื่อนกันนะครับเราไม่ตีกันนะครับ เราเป็นมิตรกันนะครับ ครับ โอ้ไม่ตีครับไม่ตี ไม่ตีครับ อะไรครับ เอาหวีมา ทำอะไรครับหวีผม
โอ้ยต้องเก็บนะ
โอ้ยไม่เอาครับ
พุง
ครับ
อืม
สวัสดียังครับ สวัสดีครับ ครับ ระวังหัวแตกนะครับ ระวังล้มลื่นนะครับลื่นล้มนะครับ นี่ครับ หวีครับหวี สวัสดีครับไปแล้วครับน้องอามี่